สวัสดีครับ ผมแบงค์กิตศักดิ์วรุปานนท์นะครับหรือครูแบงค์นั่นเองนะครับเป็นตัวแทนครูจากโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาแนะนำโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคีแล้วก็จะพาทุกคนนะครับไปชมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โรงเรียนวัดยุคลราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่ที่ 4 หมู่ 4 ตำบลเกาะลอย อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2483 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาล ต่อมามีการก่อตั้งวัดขึ้น จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนวัดยุคลราษฎร์สามัคคี และได้ขยายการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันที่ 10 มีนา ปีพุทธศักราช 2515 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 120 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน
ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปชมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวิพลราชสามัคคีครับ ตามมาเลยครับ
ฐานที่ 1 ฐานการส่งเสริมอาชีพการตัดผม ฐานการส่งเสริมอาชีพการตัดผม นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการตัดผมจากคุณครูและปราชญ์ชาวบ้าน และนักเรียนจะสามารถนำไปบริการเพื่อนๆนักเรียนในโรงเรียนหรือต่างโรงเรียน และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ ฐานที่ 2 หนูน้อยนักออม ฐานหนูน้อยนักออม นักเรียนทุกระดับชั้นจะได้รู้จักการประหยัดอดออม นำเงินมาฝากกับธนาคารออมทรัพย์ของโรงเรียน เพื่อให้มีเงินเก็บในอนาคต เพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น 3. การส่งเสริมอาชีพการนวดสมุนไพร ฐานส่งเสริมอาชีพการนวดสมุนไพรเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน และนักเรียนสามารถได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนวิธีการนวด การทำลูกประคบสมุนไพร และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อมีอาการเจ็บป่วยได้ ฐานที่ 4 การเลี้ยงไก่พื้นเมือง ฐานการเลี้ยงไก่พื้นเมือง นักเรียนจะได้รู้จักวิธีการเพาะไก่ และการดูแลฉีดวัคซีนไก่ ทำให้เกิดรายได้ระหว่างเรียน และสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ ฐานที่ 5 การส่งเสริมอาชีพโขนละคร ฐานการส่งเสริมอาชีพโขนละคร นักเรียนจะได้สืบสานวัฒนธรรมอันเป็นอันดีของไทย และสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีต่อชุมชนและหน่วยงานอื่นๆได้ สามารถต่อยอดในการศึกษาในอนาคตได้และสามารถสร้างอาชีพได้ในอนาคต
เออนั่นแหละเงยหน้าขึ้นเงยหน้ายืดตัวขึ้น แขนหนีบไว้อย่ากางแขนอย่ากางหนีบ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าตัวเองขึ้น
ฐานที่ 6 การเรียนรู้ DLTV ฐานการเรียนรู้ DLTV นักเรียนจะได้ศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตนเพื่อให้ดำรงอยู่ในชีวิตได้อย่างมั่นคง
เป็นยังไงกันบ้างครับผมเยี่ยมชมไปครบทั้ง 6 ฐานแล้วนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเรามาฟังนะครับหลักการบริหารงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจากท่านผู้บริหารโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคีกันครับผม
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พันธ์ทัพวัฒน์รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนภูตาหลวงวิทยา รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ไว้ ซึ่งเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของ ประชาชนชาวไทยเพื่อให้รู้จักคำว่าพอเพียง ซึ่งทางโรงเรียนวัดยุคลนั้นได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้มาพัฒนาเพื่อให้นักเรียนนั้นได้รู้จักคำว่าพอเพียงในสถานศึกษา โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารงาน ทางโรงเรียนวัดยุคลราชนี้นั้นได้มีการประยุกต์ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเข้ากับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิชาการ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายบุคลากร หรือแม้กระทั่งฝ่ายบริหารทั่วไป โดยเฉพาะฝ่ายวิชาการนั้น ทางเรียนวัดยุคลนั้นได้ดำเนินการในการบูรณาการในการเรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้าทุกกลุ่มสาระ หรือแม้แต่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็ต้องประยุกต์ให้เข้ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนนั้น สามารถที่จะได้อยู่อย่างพอเพียง และสามารถดำรงชีวิตในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้ ฉะนั้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนวัดยุคลราชสามัคคีนั้นก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักในการที่จะพัฒนาเด็กต่อไป
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำโรงเรียนแล้วก็การเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนวัดยุคลราษฎร์สามัคคีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมครูแบงค์นะครับก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ DLTV องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ติดตามข่าวสารของโรงเรียนวัดยุคลได้ที่ www.วัดยุคลราช.ac.th และ Facebook ของโรงเรียนวัดยุคลนะครับ